ทำไมโทรมจังบอมโอ๊ยตายแล้ว ไม่เจอพี่รันนานทำไมโทรมจังบอมแบมจ้ะอย่าผิดอ่านผิดตามเคย นี่เป็นหนึ่งมันบอกพี่รันโทรมจัง <laughs> มันบอกไม่รันโทรมจัง เฮ้ยโทรมจริงเหรอ อ๋อโอเค ขอบคุณมากค่ะน้องนกอินทรีชื่อประเสริฐนะ โอเค น้องประเสริฐอ่ะโอเคนะภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะบัดดีจะน้องประเสริฐ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวด่า <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ด่าเป็นหนึ่งก่อน เดี๋ยวนะ เป็นหนึ่งมันบอกว่าอะไรนะดอกน้องบรรพชิตสวัสดีจ้ะเป็นหนึ่งบอกว่า ไม่ได้เจอพี่รันทำไมโทรมจัง เฮ้ย อายุ60แล้วนะเว้ย ไม่ใช่สาวๆแซ่ๆนะเว้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคุยกับเป็นหนึ่งก่อน มันบอกว่าไม่เจอพี่รันนานพี่รันโทรมจัง นี่อายุ60แล้วนะ แล้วพี่รันไม่ได้ไปฉีดโบท็อกซ์ด้วยเนี่ย ถ้าไปฉีดโบท็อกซ์ตรงเนี้ยตัวเนี้ย มันก็จะหาย มันก็จะตึง คือช่วงนี้ไม่ได้ไปฉีดโบท็อกซ์ไอตอนนั้นมันฉีดโบท็อกซ์หน้ามันก็เลยตึง <laughs> สิงห์เหนือสวัสดีจ้ะเอาแล้วพี่รันของขึ้นตอนดึก <laughs> เออ มันบอกพี่รันโทรมจังก็ต้องบอกว่าพี่รัน60แล้วนะ เพราะฉะนั้นเอาคน60กับ60มาวัดกัน มาวัดหน้าพี่รันดูนะ ไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์นะ ไม่ต้องทำอะไรเลย60 60ใครจะแจ๋วกว่ากัน มันก็ต้องพี่รันสิ เออ ไม่ศัลยกรรม จริงจ้ะพี่รันโทรมจริง อย่าโกรธเรานะพูดจริง ไม่ศัลยกรรมอ่านผิดตามเคย เพราะฉะนั้นต้องเอาคนอายุ60กับ60มาเทียบหน้าแม่รันนะ มาเทียบหน้าขึ้นไลฟ์สดชน ดูซิใครจะไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์นะ อันนี้หน้าธรรมชาติธรรมชาติจ้ะไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์เดี๋ยวถ้าไปฉีดโบท็อกซ์มันก็จะตึงเป๊ะเลยแหละ แต่ไม่เอาค่ะ60แล้วนึกแล้วก็เสียดายไปฉีดทำไมวะ60 <laughs> อย่าฉีดเลยหน้าเหมือนกำไหลดูมันพูดสิ <laughs> มันเหมือนกำไหลตรงไหน เออ60จ้ะ6060แถวบ้านผมดูไม่ได้เลย เออ เหี่ยวทั้งตัว เออ แต่ของพี่รันไม่เหี่ยวเด้อ เต่งตึง เต่งตึงกับมีโอนมีเอวมีก้น สวัสดีค่ะกำลังใจน้องเอมขอบคุณค่ะ ที่คุยกันอยู่ที่ ใครต่ำกว่า50ล่ะ ที่ใครที่คุยกันอยู่เนี่ยใครต่ำกว่า50ล่ะ <chuckles> ใช่พี่อำนาจแหมอายุ60แหมแล้วมันโทรมยังไงวะถามหน่อยพี่รันโทรมมากเลยเหรอ พี่รันต้องถามก่อนโทรมมากเลยเหรอ พี่รันทำงานด้วยนะ ทำงานด้วยแล้วก็ สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยแหละแล้วก็ไปดูแลคุณพ่อบุญธรรมด้วย พาท่านไปโรงพยาบาล เราก็เหนื่อยอ่ะ บอกจริงๆว่าเหนื่อย มันอยู่ที่สุขภาพจิตจริงๆนะถ้าสุขภาพจิตเราแย่เนี่ยหน้าตาอะไรเราไปหมดแหละ แต่ผมหงอกหมดเดี๋ยวพี่รันไม่หงอกผมไม่หงอกเลยนะไม่มีผมหงอก จะมีอยู่ประมาณสัก10 กว่าเส้น ผมไม่หงอกแม่เรา84สวยกว่าพี่รันอีกป๊าดว่าซั่น <laughs> มันบอกว่าแม่84สวยกว่าพี่รันอีกกูก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะ84มันสวยกว่าพี่รันเนี่ย <chuckles> ดูแค่มันหัวเราะแล้วก็ทำตาเหลือกแล้วก็ยิ้มมานี่สรุปแล้วว่า ยิ่งแย่กว่าพี่รันใช่ไหมขอบคุณค่ะน้องกองทรัพย์60ยังแจ๋ว ขอบคุณมากนะจ๊ะ ตั้งแต่ติดตามลูกสาวมาผมไม่เห็นมีใครดังเหมือนอุ๋งอิงสักคนเห็นแต่มหาแสงจากอุ๋งอิงทั้งนั้นมีตัวตนก็เพราะอุ๋งอิงคนจะดังต้องเป็นแบบอุ๋งอิงร้องทีเดียวคืนเดียวก็ดังได้อุ๋งอิงไม่เคยเกาะใครดัง ขอบคุณมากจ้ะถูกต้องค่ะคอมเมนต์นี้แน่นอนจ้ะลูกสาวไม่เกาะใครดัง <chuckles> แต่ลูกสาวได้รับโอกาสนะ ได้รับโอกาสก็คือน้องโจน้องโจให้โอกาส แต่ลูกสาวก็ ดีแล้วที่น้องโจให้โอกาสลูกสาวเรา แต่พี่รันว่าถ้าลูกสาวเราไปอยู่วงอื่น ไม่ดังนะ อย่าโกรธกันนะ เฮ้ยอย่ามีดราม่านะถ้าไปอยู่วงอื่นเพราะเขาไม่กล้าดันเพราะเขาไม่กล้าปั้น ไม่กล้าดันแล้วก็ไม่กล้าปั้น แต่บังเอิญมาเจอพ่อโจ มาเจอน้องโจน้องโจเลยกล้าดันกล้าปั้นกล้าดัน แล้วก็เขามีเซนส์อะไรด้วยคือเขามีเซนส์ของเขาว่าเด็กคนเนี้ย ถ้าเราดันเราปั้นเนี่ย เราจะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะดัง จะปัง เพราะเขามีเซนส์เพราะเขาพูดอยู่เสมอว่า เบื้องบนส่งมาให้ผม เพราะฉะนั้นเขามีเซนส์ของเขานะ เขาเลือกว่าแข่งบุญแข่งพายแข่งกันไม่ได้ แข่งบุญแข่งวาสนากันไม่ได้แข่งเรือแข่งพายมาแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาไม่ได้ เดี๋ยวนี้เห็นไหมล่ะ ออกรถเป็นว่าเล่นเลยซื้อบ้านเป็นว่าเล่นเลยโอ้โห สร้างสาวน้อยลำเพลินโชว์2เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดลำเพลินโชว์3อีกนะ <chuckles> เขาจะเปิดคณะ3อีก3คณะ1 2 3ว่ะรอ รอเด้ ไม่ทราบหรอกครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับ ไม่หรอกครับขอบคุณมากจ้ะป้าบางคน60ผมหงอกทั้งหัวเลยจ้ะน้องทีขอบคุณมากจ้ะ เรา35ต่ำกว่า50จ้ะ <laughs> คุณรันช่องพ่อกันชัยมาลัย500,000กว่าแล้วครับใช่นายสมพงษ์ แม่เราไม่ศัลยกรรมด้วยงามด้วยธรรมชาติอีหลี <laughs> อุ้ยเอาเหอะ ถ้าพี่รัน ถูกพี่รันถ้าน้องไปอยู่ผิดที่ก็ไม่ได้มายืนจุดนี้ทุกอย่างฟ้ากำหนด แม่นฟ้ากำหนด เป็นหนึ่งสวัสดีจ้ะแอดมินคองซับสวัสดีจ้ะความจริงคือสิ่งไม่ตายแต่เราพูดความจริงอย่าบล็อกเรานะ ย่านตายพะนะ ขอบคุณมากจ้ะ ตอนนี้บอสนั่งดูพี่รันอยู่ครับ ว่าซ่านจริงเหรอ แป๊บหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะพี่รันกำลังจะบอกว่าพี่รันก็ขี้เกียจอะขี้เกียจแต่งตัวด้วยแหละนะขี้เกียจแต่งตัว ก็อยากขึ้นไลฟ์แบบสบายๆน่ะนะไม่ต้องไปแต่งตัวไม่ต้องไปแต่งตัวให้สวยออกหน้ากล้อง เพราะเราสวยด้วยธรรมชาติ สวยด้วยมือเราไม่จำเป็นต้องผ่านไม่จำเป็นต้องผ่านการศัลยกรรมเดี๋ยวทาปากนิดนึง โอเค555ขอบคุณค่ะไคอ้อ นิสัยการประพฤติตัวการกระทำน้องน่ารักด้วย วางตัวได้ดีมาก เติมปากนิดนึงก็สวยได้จ้าไม่ต้องแต่งหน้าหน้าสดๆนะไม่ได้แต่งหน้าเลยนะไม่ได้แต่งหน้าไม่ทำอะไรเลย วงอื่นเอาเด็กมาปั้นเอามาเป็นลูกบุญธรรมเลี้ยงแบบวงสาวน้อยทั้งนั้น ตามรอย <laughs> ตามรอยจ้ะตามรอย สวัสดีจ้าน้องประเสริฐสวัสดีครับ